ฮัลโหล test ฮัลโหล test วัจักะโฮวัจักะฮาววัจักะฮาว สวัสดีครับคุณผู้ชมฮัลโหลสวัสดีนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DECEPTION ของเรานั่นเองอยู่กับผมอาร์มคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมกลับมาอยู่กันในเกม Resident Evil 4 นะครับผมวันนี้ผมจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การฆ่าบอส บางคนอยากรู้ว่าเฮ้ย ฆ่าบอสมันมีแบบง่ายกับแบบยากอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามทำหลายๆตัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู โอเควันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่บอสตัวที่คิดว่าทุกคนน่าจะสู้ยากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเป็นไอ้เจ้าตัวบอสต้นไม้นั่นเองในของเป็นบอสใหญ่ในปราสาทนะ ผมจะทำให้ดูว่ามันมีวิธีการฆ่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะซื้ออีกปืนหนึ่งก่อน วิธีการฆ่าของเราคือ
Got some rare.
เดี๋ยวผมจะทำแบ
What are you buying?
ยากก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะลงแบบยากก่อน
Not enough cash.
ตังค์ไม่มีอะไรครับเนี่ย
What are you selling?
มีอะไรพอขายได้บ้างนะ
Come back anytime.
โอเคเดี๋ยวผมทำแบบยากก่อน แบบง่ายเดี๋ยวมาทำใหม่ โอเคไปกันเลยฮะ แบบยากคือเราจะสู้แบบไม่ใช้ปืนอะไรแบบโกงเลยนะเราใช้ปืนที่เรามี แบบล้วนๆเลยครับคุณผู้ชม เลือดมีอยู่3กระปุก โอเคไปลุยกันเลยฮะ นะครับการเข้าคาสิโนไม่ต้องดูครับเราบวกก่อนเลย ไม่โดน เราต้องยิงที่ตาตรงนี้นะครับแล้วเขาจะเปิดตรงนี้ขึ้นมามันจะเป็นกระเป๋อที่แบบ ปึ๊บใช่ไหมเราก็ ทำวิธีการอัดเข้าไปยิงอัดเข้ามาในตัวเขา มันจะเปิดช่องให้เรายิงได้ประมาณชุกสักครู่หนึ่งอะ สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหยิงตา ขอยิงหน่อยเถอะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มยัง อ้าว ตายเลยครับ โอ้โห เราใช้แต่ปืนนี้โอ้โหมันก็โหดไป ถึงตายเลยครับคุณผู้ชม ใช้กระสุนไปทั้งหมดนะเมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณ10กว่านัด ก็ใช้ไปประมาณ10นัดนะฮะ บวก sniper อีกประมาณ10นัด โอเคถือว่าเป็นอันรู้เรื่องกระเบื้องราวครับ อันนี้ก็จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนอื่นๆดูนะเดี๋ยวเราจะลองทำดูโอ้ยได้เงิน 50,000 บาทด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจบตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะ ไปอัด ตรงอื่นให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะไปเข้าสู่โหมดแบบสู้ง่ายๆกว่านี้เดี๋ยวเรายังเปลี่ยนปืนดีกว่าโอเค โอเคต่อไปเราจะใช้ปืน เราไม่ใช้ butterfly ละเดี๋ยวจะง่ายกว่าเดิมเอาแบบง่ายกว่าเดิมครับคุณผู้ชม แบบง่ายกว่าเดิมมันจะมีนี่เลยฮะ
Some rare.
เกาะ เสม็ดไปหนึ่งที
What are you selling?
ขายก็เลยครับ โอเคขายพก ไปซื้อ
What are you buying?
แบบอย่างง่ายเลยนะคุณผู้ชมแบบ น่าจะ10 วิผ่านอะไรเงี้ย สำหรับใครที่เพิ่งเคยหัดเล่นแล้วแบบเกมมันน่ากลัวเกินไปแล้วก็ มาทำแบบนี้ได้นะครับ โอเคปึ๊บใช่ไหมมาถึง ทางไงก็ได้เปิดตาเปิดตาโอ้โหลำบากลำบากครับลำบาก เฮ้ย เอ็งไม่โดนเลยบ่ เออ อ้าวเปิดครับเปิดมาปุ๊บ เจอกันหน่อยครับ เมื่อกี้ใช้เวลา น่าจะ5 4 3 2 บุ้ม อันนี้คือตายเลยนะครับ ถ้าเราคือเป็นทางลัดก็คือเราแบบไม่อยากสู้ไม่อยากเสียพวกไอเทมอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับปกติผมก็จริงๆก็เราก็ไม่รู้นะพอโตขึ้นเราก็มารู้ตอนโตเนี่ยเราแบบมันมีวิธีนี้อยู่อะไรเงี้ยครับจริงๆวิธีการซื้อปืนบอมนี้ก็ใช้จัดการบอสได้หลายตัวอยู่นะฮะแต่บางตัวมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับบางทีก็ไม่คุ้มด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนดูฮะ เราจะลองเปลี่ยนปืนดูนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนไม่ใช้ลูกโม่โอเค ว่าจะเป็นยังไง ไปครับคุณผู้ชม นี่เลยนี่เลยเริ่มจากลูกซอง เปิดเบ้าตาเปิดเบ้าตาก่อนเปิดเบ้าตาปั๊บ ยังไง นี่เลยเปิดกระป๋องมาไอ้หนูขอเจอหน้าหน่อย รัวเต็มครับรัวเต็มมองไม่เห็นหน้ากันเลย เขาจะรีบเอามาบังนะตัวเนี้ย ตัวนี้เราขายถั่ว เฮ้ยมันอ้าปาก เฮ้ยมันดุมันดุ มันดุครับมันดุ เปิดอีกแล้ว นี่ครับ ใส่หนักจัดเต็ม ใส่หนักจัดเต็ม โอ้โหหมดไป เป็นร้อยนัดแล้วนะเขายังไม่เป็นไรเลย ไม่มีวิแววไม่มีวิแววเรามาลองดูเรามาลองดู ว่าเราจะไปได้สักกี่น้ำ เราไปได้สักกี่น้ำ โอ้โหโดนตีด้วยฮะ ถ้าสู้แบบ ไม่นี่มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่นิดแต่ลำบากเยอะเลยฮะ ดู ขอเปิดตาหน่อยเปิดตาเปิดใจ เฮ้ยกดผิด เอาแล้วครับคุณผู้ชมมันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะ มันจะสู้ลำบากมากเลยนะ มันจะต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลูกกระสุนที่มันจำกัดด้วยครับมันก็จะสู้ลำบากนิดนึง มันต้องสู้ไปเก็บของไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างวุ่นวายเลยนะ มันงอกมันงอก อ่ะเปิดโอกาส เหมือนตอนตัวนั้นจะตีเขาจะอ้าปากเขาจะปล่อยตัวกระเป๋อออกมานะ เราเหลืออยู่3นัด โอเคต้องเอาเข้าเบ้าตาให้ได้ ปึ๊บเปิดมา เปิดปุ๊บทำไงฮะ รัวอัดเข้าไปในนี้ครับ อีกสักที แบบเต็มที่ แบบเต็มที่ ตายไหม ตายไหมไม่ตายด้วยครับ เฮ้ยเอ้า ผมกดหลบแล้วเด้อ แล้วทำไมถึงอ้าย เขา ยังมองตาเราแบบ ไอ้หนุ่มขอตีหน่อยอะไรมา2นัด หลบได้ครับ ต้องคอยหลบดีๆนะโหมันงอกมันงอกมันงอก มันงอกมันงอกมันจะลำบากมากเลยฮะ ไม่นิดเท่าไหร่ ไม่นิดเท่าไหร่ เปิดตามาเปิดตาเปิดใจ ขอคุยกันหน่อย แบบใกล้ๆไอ้หนู โอ้มันยังตีเราได้อะ นี่เราโอ้โหใส่ไปหลายนัดแล้วนะ ตายครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะคุณผู้ชม โอ้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าเกือบไม่ได้นะฮะ โอเคครับเผื่อทุกคนจะนำทริคไปปรับปรุงหรือนำไป ปรับใช้กันได้นะครับผม นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เราทำมานะครับ เป็น EP สอนยิงบอสโอเคขอบคุณที่ทุกคนมารับชมรับฟังด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปตัวไหนหรืออะไรยังไงครับเจาะลึกหรืออะไรเงี้ยแบบตัวละครอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ Resident เดี๋ยวผมจะเริ่มทำนะ โอเคแนะนำเข้ามาได้นะครับผม โอเคไปก่อนแล้วครับบุยบุย แจกัน